สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BBkmm นะครับ วันนี้ผมมีภารกิจมาอัพชุดนะครับ ชุดอัพนะครับ แล้วก็ผมจะถือโอกาสรีวิวชุดไปในตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ครับเข้ามาที่เวิร์กช็อปนะครับ แล้วก็ชุดอัพนะครับ ซึ่งชุดอัพใน PUBG นะครับ มีทั้งหมด8 ชุดนะครับ ซึ่งผมมีครบทุกชุดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละชุดก็ได้ครับ นี่ครับชุดฟาโรห์นะครับ นี่เลยครับเวล1นะครับ ผมอัพไว้เวล2นะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจอัพนะครับ พอดีว่ารุ่นน้องเข้ามาเล่น ID นะฮะมือลั่นนะครับ ก็เลยเป็นเวล2นะครับ มันจะมีแชร์ item นะครับ นี่ครับ แล้วก็ emotion พิเศษนะครับ นี่ครับเสกให้เพื่อนในห้องเป็นมัมมี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็รูปร่างขั้นสูงนะครับ ก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ kill feed นะครับ นี่ครับ แล้วก็สั่นประสาทนะครับ อันนี้คือเข้าสู่สนามนะครับ ก็คือเข้ามาในล็อบบี้นะครับ ก็จะเป็นท่านี้เลยครับ เท่ดีครับ ผมว่าฟาโรห์เท่นะครับ แล้วก็มีสำหรับเกาะเกิดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ emotion ในเกาะเกิดนะครับ อันนี้ครับ นี่ครับ มันจะดูธรรมดาหน่อยครับ เมื่อก่อนฟาโรห์มันถือว่าเท่นะครับ เมื่อก่อน แต่ว่าพอเทียบกับชุดอัพหลายชุดมันก็เริ่ม drop ลงนะครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับ แล้วก็รูปลักษณ์สูงสุดนะครับ อันนี้ครับเป็นตัวที่ผมมองว่าสวยมากนะครับ สวยสุดแล้วครับ ตอนนั้นมีเวล6ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีพัฒนามาเป็นเวล7นะครับ ร่างบ้าคลั่งนะครับ นี่ครับ มีแสง อันนี้ก็สวยอีกแบบนะครับ แบบสวยแบบหรูครับ นี่ครับ เวลายิงโดนนะครับ ก็จะมีแสงออกมานะครับ ถ้าโดนหัวก็จะมีสีแดงที่หัวนะครับ โอ้ใช้เหรียญถึง700เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ชุดอีกาครับ นี่ครับเป็นชุดที่ผมแบบชอบที่สุดแล้วครับ อันนี้คือเวล1ครับ เวล1จะมีแค่นี้เลยครับ เป็นตัวสีดำนะครับ ส่วนเวล2นะครับ อีกาชุดอีกาเวล2จะมีหน้ากากมาให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็แชร์ item ให้คนอื่นก็จะเป็นหน้ากากเหมือนกันครับ แล้วก็ emotion พิเศษนะครับ ให้เพื่อนเล่นกับนกนะครับ โอเคครับ แล้วก็ร่างขั้นสูงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ร่างนี้อยู่ครับ เท่ดีครับ สวยแหละ สวยแล้วนะครับ ตั้งแต่ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ประกาศชัยชนะครับ นี่ครับ kill feed ผมมองว่าสวยมากครับ มีกาบินด้วยครับ แล้วก็สั่นประสาทครับ นี่ครับ ตอนเข้ามาในล็อบบี้นะครับ โคตรเท่เลยครับ ผมชอบนะครับ ผมว่าชุดอีกาเป็นชุดที่แบบครบเครื่องอะครับ ทั้ง kill feed ทั้งเข้ามาในล็อบบี้ แล้วก็ดูเกาะเกิดครับ เกาะเกิดจะมีเสียงนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นชุดอัพชุดเดียวมั้ง ในเกาะเกิดที่มีเสียงดังนะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับ แล้วก็รูปลักษณ์สูงสุดนะครับ อันนี้ครับจะมีสีแดงเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้โหโคตรสวยนะครับ เดี๋ยวเนี่ยเราจะมาอัพชุดนี้กันครับ แต่เราข้ามไปก่อนครับ ต่อไปครับโพไซดอนครับ นี่ครับโพไซดอนเวล1นะครับ แล้วก็แชร์ item นะครับ ก็เป็นหน้ากากนะครับเหมือนกัน แล้วก็ อีโมชั่นพิเศษครับ นี่ครับ เป็น เล่นกับแมงกะพรุนนะให้เพื่อนเล่นนะ แล้วก็ รูปร่างขั้นสูงครับ นี่ครับ ผมชอบรูปร่างขั้นสูงของโพไซดอนมากครับ ชุดโพไซดอนเป็นชุดที่ตอนผมได้มาครับ ได้มาโคตรยากเลย ผมจำได้กว่าชุดจะออกผมหมดไปประมาณ 50,000 กว่า UC ครับ เนี่ยกว่าโพไซดอนจะออกนะครับ แล้วก็กาดชัยชนะนะครับ เป็นน้ำนะครับ kill feed ครับ เท่มากเลยครับ แล้วก็สั่นประสาทครับ นี่ครับเข้ามาในล็อบบี้ครับ นี่เลยครับ เท่ครับ ชุดโพไซดอนเป็นชุดที่แบบท่าเท่มากเลยครับ นี่ครับเป็นน้ำ แล้วก็ สำหรับเกาะเกิดนะครับ ก็คือเป็นท่าที่อยู่ในเกาะเกิดนะครับ ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ นี่ครับ ผมเสียดายว่า ปลาวาฬมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ พอเอาไปใช้จริงนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์ขั้นสูงนะครับ นี่ครับสีฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใครชอบก็ชอบ แต่ผมไม่อยากให้มันเป็นสีดำมากกว่า มันจะดูเข้มกว่าครับ เหมือนงิ้วเลยครับ <laughs> ทุกคน โอเค แต่สวยนะครับ สวยนะครับ รายละเอียดเยอะมากนะครับ ต่อไปชุดที่4นะครับ เป็นชุดน้ำแข็งนะครับ นี่ครับแชร์เทมก็หน้ากากนะครับ แล้วก็ ท่าพิเศษนะครับ นี่ครับเล่นกับเพื่อนครับ เป็นแข็งนะครับ แล้วก็รูปร่างขั้นสูงนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็นสีเงินนะครับ ดูแล้วเหมือนไอรอนแมนยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพียงแต่สีไม่เหมือนกันนะครับ คือฟีดนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำแข็งเลยครับ แล้วก็สั่นประสาทครับ นี่คือเข้ามาในล็อบบี้ครับทุกคน ผมว่าถ้าเข้ามาในล็อบบี้ของแต่ละชุดเท่หมดเลยนะครับ ดู นี่ครับ ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับ ท่าเยอะ ท่าเยอะ สวยนะครับ แต่บางคนบอกไม่ชอบ แต่ผมชอบนะครับ ผมว่ามันเป็นชุดที่สวยมากเลยครับ นี่ครับเกาะเกิด เกาะเกิดไม่เยอะนะครับ จำได้ชุดนี้ นี่ครับ มีประมาณนี้ครับ ไม่ได้อลังการนะครับ แล้วก็รูปลักษณ์สูงสุดนะครับ นี่ครับแซมสีทองนะครับ มันอาจจะดู ลุงพลังไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าผมชอบนะ ผมว่าชุดนี้ชอบ ต่อไปชุด ป่าไม้ครับ <laughs> ผมตั้งชื่อชุดป่าไม้กันเงียบแชร์เทมนะครับ เป็นหน้ากากนะครับ ท่าพิเศษนะครับ นี่ครับ นี่มีมงกุฎด้วยครับ เป็นชุดเรียบๆนะครับ ถ้าใครชอบก็คือชอบไปเลยครับ นี่ครับ มันเรียบๆครับ แล้วก็ประกาศชัยชนะนะครับ คือฟีด สวยครับ แล้วก็สั่นประสาทครับ นี่ครับ เข้ามาในล็อบบี้ครับ เป็นนก คือท่าเท่มากครับผมมีความรู้สึกท่าโคตรเท่หน้าโคตรหล่อ แต่ตัวละครผมมีหนวด <laughs> โอเคเกาะเกิดครับ เกาะเกิดนี้แบบ อลังการนะครับ แต่ก็ไม่มีเสียงนะครับ ไม่มี นี่ครับเป็นมังกรนะครับ อยู่ในเกาะเกิดคือตัวใหญ่มากนะครับ แต่ผมไม่ได้อัพนะครับ เวล1หมดเลยนะครับ ก็มีอีกานะครับ ที่เป็นเวล5อยู่ครับ แล้วก็ ฟาโรห์ครับเวล2เพราะกดผิด นอกนั้นก็เวล1หมดเลย มาดูรูปลักษณ์สูงสุดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สวยนะครับ ข้างในแบบเป็นกาแล็กซี่อ่ะ ผมเป็นคนชอบสีกาแล็กซี่อ่ะ นี่ครับ ชุดแบบโคตรสวยครับทุกคน เดี๋ยวลองแปลงเป็นผู้หญิงดูครับ นี่ครับ ผู้หญิงก็สวยเหมือนกันนะครับ สวยครับ แบบเรียบๆเนียนๆครับ เป็นชุดที่แบบหรูๆนะครับ ต่อไปอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่เลยครับ ฟาโรห์หญิงนะครับ แชร์เทมนะครับ ท่าพิเศษนะครับ นี่ครับ เล่นกับเพื่อนนะครับ สวยนะครับ ผม detail ดีมากเลยครับ ฟาโรห์หญิงนะครับ นี่ครับ รูปร่างขั้นสูงนะครับ ก็เปลี่ยนเพิ่มนะครับ รายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็คิวฟีดครับ ประกาศชัยชนะ ก็เต็มๆดีครับ ดีกว่าฟาโรห์ผู้ชายครับ แล้วก็ สันประสาทนะครับ นี่ครับ เข้ามาในล็อบบี้ ผมมองว่าฟาโรห์หญิงเข้ามาแบบ สวยมากครับ แบบอลังครับ นี่ครับ แล้วก็ จะมีแบบท่าเกาะเกิดนะครับ โอ้ท่านานอยู่ ต่อไปครับท่าเกาะเกิดนะครับ เป็นการเรียก สุนัขมานะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้ อนุบิสหรือว่าอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับ นี่ครับเท่เหมือนกันนะ จริงๆผมอยากให้เรียกมาทีละ 4-5 ตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ หน้าอกขยับด้วยนะครับ ชุดนี้โคตรเท่เลยครับ ดูรูปร่างสูงสุดนะครับ สวยมากครับ แบบผมบอกเลยว่าเป็นชุดอัพผู้หญิงที่สวยที่สุด รายละเอียดแบบครบจัดนะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็น ชุดโจ๊กเกอร์นะครับ ตัวตลกนะครับ นี่ครับ โอ้โห ดูดิ แบบอันนี้คืออะไร วีโอปวดตัวพอ <laughs> โคตรเท่เลยครับ แล้วก็เวล2ครับแชร์ไอเทมก็เป็นหน้ากากครับ ซึ่งชุดนี้ความพิเศษคือมันเปลี่ยนสีได้ครับทุกคน ดูดิครับ นี่ครับแบบเท่ๆเลยครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ท่าไปเล่นกับเพื่อนนะครับ นี่ครับ เบาๆนะครับ แล้วก็รูปร่างขั้นสูงนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผู้ชายครับ คิวฟีดนะครับ คิวฟีดเท่เลยครับ เท่เลยครับ แล้วก็ถ้าเข้ามาในล็อบบี้นะครับ นี่ครับ เหมือน VO เปิดตัวเมื่อกี้เลย คล้ายๆครับ เล่นกับแผนที่นะครับ ผมชอบนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเนี่ยชุดเนี้ยมันเหมือนอีกาดีครับ จ็อกเกอร์ผสมอีกายังไงไม่รู้ครับ มันเท่ดีครับ แล้วก็มันมีลูกเล่นนะครับ ลูกเล่นแบบเปลี่ยนสีชุดนะครับ นี่ครับบนเกาะเกิดนะครับ นี่เป็นแบบเหมือนหลายอารมณ์นะครับ จริงๆน่าจะมีเสียงตลกอะไรแบบนี้เข้ามาด้วยนะเสียดายครับ แล้วก็ นี่ครับสูงสุดครับ จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าเปลี่ยนนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำนะครับ ถือว่าเป็นชุดที่มีลูกเล่นแบบโอเคเลยครับ ต่อไปนะครับ รอบล่าสุดนะครับ ชุดอัพ เป็นชุด สแตนเลสแล้วกัน <laughs> ไม่รู้จะเรียกไงเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ผู้หญิงก็สวยนะครับ สวยทั้งคู่เลยครับ ใช้ไอเทมเป็น หน้ากากเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ อีโมชั่นพิเศษนะครับ นี่ครับ เท่ดีครับ แล้วก็รูปร่างขั้นสูงนะครับ ก็เป็นชุดที่2นะครับ ที่มันมีเวล7นะครับ ปกติมันมีแค่เวล6นะครับ ต่อไปนะครับ ประกาศชัยชนะนะครับ คิวฟีดสวยมากครับทุกคน สวยสวยสุดอะ แล้วก็สั่นประสานครับ นี่ครับ ถ้าเข้ามาใน สนามหรือว่าล็อบบี้นะครับ นี่ครับ ท่าเยอะมากครับทุกคน โอ้โห โคตรเท่ทุกคน แล้วก็เกาะเกิดนะครับ นี่ครับ มีกากอยส่งลงศพมานะครับ แล้วก็ออกมา อารมณ์เหมือนแบบ ฟาโรห์หน่อยๆนะครับ เท่ดี สวยครับ แต่ความเสียดายผมก็คือเนี่ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รูปลักษณ์สูงสุดนะครับ มันแทบไม่ต่างกันเลยทุกคน มันแบบโอ้โห แทบไม่ต่างกันเลยนะครับ ผมแบบ ผมเสียความรู้สึกมากจริงๆนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ระเบิดพลังนะครับ นี่ครับ คุณดูดิครับ มันก็ เสียดายมีแค่แบบแสงออกมาแบบพวกนี้ครับ พวกโปรยๆลงมาแค่นั้นเองนะครับ เสียดายมากครับ โอเคครับ ก็8ชุดก็จบไปแล้วครับ นี่ครับมาถึงขั้นตอนที่ ผมรอมานานนะครับ ก็คือผมเป็นคนที่สะสมหินนะครับ ผมจะไม่ค่อยรีบที่จะสุ่มทีเดียวแล้วก็เอาทุกอย่างเลยนะ เพราะว่าเราไม่ได้มีงบเยอะขนาดนั้นนะครับ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะครับ แต่ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะอัพอีกานะครับ เป็นเวล6นะครับ เพราะว่าเป็นชุดที่ผมชอบที่สุดแล้วครับ เรามาจัดกันเลยนะครับ อีกาเวล6นะครับ ทุกคนพร้อมกันนะครับ ใช้หินเงินนะครับ 15 หินนะครับ แล้วก็หินทองนะครับ 500 นะครับ ผมมีอยู่ 500 กว่า ผมจะอัพกันเลยนะครับ ทุกคนไปกันเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูผู้หญิงหน่อยนี่ครับผู้หญิงก็จะผอมนะครับ มาครับ ไปเลยครับทุกคน ปึ๊บ นี่ครับทุกคน เราได้เวล6แล้วครับ โอ้โห นานมากครับกว่าจะได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้คืออีกาผมเวลเต็มแล้วนะครับ แล้วก็มีฟาโลเวล2นะครับ โอ้โห สวยนะครับ ต่อไปถ้าชุดต่อไปผมจะอัพก็น่าจะเป็นฟาโลนะครับ ค่อยๆแบบอัพไปเรื่อยๆ ตอนแรกผมมีแบบลังเลนะครับ นี่ครับว่าจะมาแบบอัพโจ๊กเกอร์ดีไหมครับ แต่ว่ายังไงผมก็ คือผมชอบ เอาจริงๆผมก็ชอบทั้ง2ชุดเนี่ย แบบเป็นพิเศษเลยชอบ2ชุดเนี่ย แต่ผมชอบอีกามากครับ โอเค แล้วดูเหรียญเราเหลือดิครับ <laughs> ทีเนี้ยเดี๋ยวไปดูชุดนึงดีกว่า นะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ยังเป็นแบบเวลปกติครับ เวล3นะครับ ต่อไป เวล6กันครับ ทุกคนดู นี่ครับ อีกานะครับ เต็มสูบนะครับ ผมมีอีกาเวล6แล้วทุกคน เดี๋ยวผมไปตั้งหน่อยครับ ตั้ง โชว์หน่อยครับ เนี่ย อันเนี้ยมันไม่เปลี่ยน ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยน นี่ครับ อีกาเวล6ครับทุกคน นี่ครับ สวยครับ ผมชอบมากเลยครับ แบบโอ้โหโคตรชอบอะทุกคน ไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะ แต่ผมเป็นคนชอบชุดอีกามากครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันคุ้มอะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ หรือว่ามีชุดอัพชุดไหนกันบ้าง หรือว่าชอบ อันไหนเป็นพิเศษก็มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ แชร์กันใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ คือผมดีใจมากนะครับ ที่ทุกคนแบบกดติดตามผมนะครับ หรือว่าคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้ครับ นับถือใจมากเลยครับ ถือว่าคุณดูแบบยาวๆกันจริงๆนะครับ ถ้าใครจะเติม UC ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้ครับ BBkmm นะครับ UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับชุดนี้ครับ ชุดอีกานะครับทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม UC ราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับ ขอแนะนำเพจเติม UC by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ID ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับผม
Friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right. 'Cause you just might find you control your own mind, eh?